Volcano Island ไปกันต่อ Radioactive Island นะครับ โอเคนะครับ มาต่อกันที่ Pirate Island กันเลยนะครับ ไม่พูดเยอะดีกว่า เสียเวลาจัดเลย อืม ไปเลย วิตรงนี้มีไข่ขายด้วย ไป เราต้องใช้สว่านในการเจาะนะไป เราไปเอามุมนี้เลย จองขอจองมุมนี้ไว้ก่อน กระเป๋าเราเต็มที่สี่ล้านห้าแสนเก้าหมื่นนะครับ แล้วก็ขุดชิวไปเลยนะครับ วิฮะ อยู่ดีก็ได้ยี่สิบเอ็ดล้านเพชร คืออะไร ไปกันต่อเลย ผมไม่สนนะว่าจะได้สักร้อยพันล้าน ผมไม่สน หน้าที่ของผมอย่างเดียวคือรวยตอนนี้รวยอย่างเดียว วิ วิรวยนั่นเนี่ย เฮ้ย วิพันล้านเองเหรอ ได้แค่พันล้านเองเหรอ เหมือนการ travel ครั้งนี้เราต้องใช้เงินด้วยนะครับ อุ้ย อันนี้คือกล่องอะไร ไป ไปกันต่อเลย ยังไม่สนใจนะ เราจะไปที่ที่ลึกที่สุดของโลกนี้ เอ้ย มันก็เกินไปหรือเปล่า หรือว่าผมต้องการที่ขุดที่ดีกว่านี้ บวกกับสัตว์เลี้ยงที่ดีกว่านี้ น่าจะต้องใช้สัตว์เลี้ยงที่ดีกว่านี้นะเนี่ย ขายได้ทีนึงกี่บาทอ่ะ อุ้ย ไป shop ดิ shop แล้วก็ซื้อ ซื้อกระเป๋าเดียวที่ขุดแล้วมันตึงอยู่แล้ว อ่ะซื้อ โอเค ซื้อที่ขุดไปด้วยแล้วกัน เฮ้ย โอเคได้กระเป๋าแล้ว เออ ก็ว่าอยู่ หลุมผมมันอยู่ตรงมุมเลยนะ
A few moments later.
อีก ตอนนี้เป็นหมื่นสามพันล้านแล้วนะครับ ตอนนี้ผมเป็นเศรษฐีดูไบสุลต่านนะครับ <coughs> คือแค่นั้นแหละ เศรษฐีดูไบสุลต่าน เจอกล่องแล้วแล้วก็ขุดไปด้วยแล้วกันแบบไม่ถือตัวนะครับ เออ คือตอนนี้เรารวยเลยแล้ว หมื่นสี่พันล้านแล้วตอนนี้เป็นแบบสุลต่านนะครับ หมื่นสี่พันล้านชิวๆอะครับ กล่องทองนี่มันได้สักกี่บาทเชียว อุ้ยกล่องทองนี่ก็ damage ต้องใช้เยอะอยู่นะ ปั๊บ โอ้ได้มาอีกสี่พันล้าน มันหมาเลยตอนนี้มันหมาเลยลงมารอบเนี้ย ลงมาลึกกว่าเดิมหลายเท่าอยู่แล้วก็ได้เงินมาแบบอย่างเยอะมหาศาลนะ ผมสามารถ travel ไปได้แล้วป่ะ ต้องกด rebirth เรื่อยๆกัน ถึงจะ travel ได้นะครับ ตอนนี้กระเป๋าก็ใกล้เต็มประมาณหนึ่งแล้วนะครับ ก็ลงมาที่ความลึกเกือบครึ่งแล้วประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของเต็มร้อยนะครับ ตอนนี้เราลงมาลึกอยู่นะ จึ๊กจึ๊ก จึ๊ก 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 ขุดขุดกล่องบางกล่อง อันนี้นี่กล่องของจริง โอเคตอนนี้มีสองหมื่นล้านแล้วนะครับสุลต่านสองหมื่นล้านนะครับทุกคนก็ดูเอานะ โอเคกระเป๋าเต็มละได้กี่บาทขายรอบนี้ ได้สามพันล้านเลยเหรอขายรอบเดียวโอเคเดี๋ยวเราซื้อที่ขุดเลย วิตอนนี้สามารถ travel ได้เลยนะที่ขุดอะตันแล้ว แต่เหมือนต้องการกระเป๋าอีกอันนึงกระเป๋าใช้หกพันล้านเองเหรอ อะไรมันจะน้อยขนาดนั้นวะ แต่เหมือนว่ามันต้องมีข้อแลกเปลี่ยนนะว่าแบบเราต้อง rebirth ครบเท่านี้เท่านี้ผมถึงจะไปด้วยนะเอ้ยผมถึงจะไปได้ด้วยนะ อุ้ยมี lucky boot ว่ะไปก่อนตอนนี้ยังไม่สน lucky บง lucky boot ขอแค่กล่องใบเดียวหกพันล้านเนี่ยเงินผมจะครบแล้วเนี่ยจะซื้อกระเป๋าเฉย lucky บง lucky boot ไม่ต้อง ขอกล่องใบเดียวขอเจอกล่องใบเดียว เฮ้ยแต่ผมก็ต้องใช้เงิน rebirth อยู่ดีป่ะเนี่ย rebirth ยี่สิบหกรอบ เหมือนจะมีค่า travel ด้วยนะ ปั๊บปั๊บปั๊บพลังขุดเราอยู่ที่หนึ่งล้านหนึ่งแสนแปดหมื่น อุ้ยเจอกล่องนี้ละ รวยแล้วตอนนี้
A few moments later.
เอาเงินพอแล้วไป Volcano Island ไปกันต่อ ไป ตรงไหนที่ใกล้จุดซื้อนะ จุดขายนี่จุดซื้อ จุดซื้ออยู่ตรงนี้โอเค ไปขุดไปต่อเลยยังไม่สนอะไรทั้งนั้นนะครับตอนนี้สัตว์เลี้ยงเราก็พอแบกได้อยู่นะตอนนี้อ่ะแบกได้จริงแต่มันใกล้จะแบกไม่ได้แล้วตอนนี้สัตว์เลี้ยงเราอะ เราต้องแบบขอเทรดคนอื่นหรือเปล่าขอเทรดรุ่นใหญ่รุ่นโตอะไรเงี้ย หมุน spin หน่อยแล้วกัน ดูซิว่าผมจะได้ spin อะไร ได้เพชรสิบเอ็ดล้านไม่ต้องการเพชรอะเพชรมันเยอะอยู่แล้วอะเพชรมีตั้งร้อยกว่าล้าน เหมือนผมต้องไปสุ่มสัตว์เลี้ยงแล้วเนี่ยสัตว์เลี้ยงผมมันเริ่มแบกไม่ค่อยได้ละ เอาจริงๆสัตว์เลี้ยงผมมันแบกไม่ค่อยได้แล้วเนี่ย จากคลิปนานแล้วที่เขาให้มา เหมือนมันจะ เหมือนมันจะเริ่มใหม่เลยเนี่ย เวลาหมดปะเนี่ยนี่ไงว่าแล้ว เดี๋ยวผมลองไปสุ่มสัตว์เลี้ยงดิเพชรเพชรเพชรดูดิว่ามันมีสัตว์เลี้ยงอะไรที่โหดกว่าสัตว์เลี้ยงเราตอนนี้ไหม rebirth ไปก่อน ต้องใช้ยี่สิบเจ็ดล้านเพชร โหดกว่าป่าวะ ไหนลองดูสิ uncommon มันโหดขนาดไหนวะสัตว์เลี้ยงแบบเนี้ย อ่าดูตรงเพชร อันนี้เพิ่มแค่ห้าหมื่นนี้เพิ่มเป็นล้านยังไงนี่ก็โหดกว่า enchant ได้ด้วย เฮ้ย แล้วมันจะบวกอะไรเนี่ย อ่ะผมสุ่มไปอีกสักรอบแล้วกัน ยี่สิบเจ็ดล้านเพชรเอง อุ้ย ultra rare ไม่สะเทือนกระเป๋าหน้าผมหรอก นี่เพิ่มแปดหมื่น enchant ไม่ได้ไม่มีอุปกรณ์ อันนี้ enchant ได้โอเคไปกันต่อ น่าจะพอแบกได้อยู่มั้งสัตว์เลี้ยงผมเนี่ย อ่าตอนนี้มีพันล้านเหรอพันล้านยังไม่พออ่ะ ไปไปไป แรงขุดอยู่ที่ล้านหนึ่งล้านสี่แสนได้อยู่ได้อยู่มันพอแบกได้อยู่นะสัตว์เลี้ยงผม เออพอแบกได้สักนิดนึงอ่ะ ตอนนี้มีสามพันแปดร้อยล้าน มีความรู้สึกว่าสามารถซื้อที่ขุดได้แล้วเนี่ยที่ขุดดีๆหรือไม่ก็ อะไรสักอย่างที่มันดีๆกระเป๋าดีๆ แต่กระเป๋าผมรู้สึกว่ามันเต็มยากอยู่นะ ที่ขุดผมรู้สึกมันไม่ค่อยแรงแล้วมันต้องการที่ขุดใหม่เอ้ย กล่องนี้ การป้องกันสามสิบล้านมาดูกันว่าถ้าขุดแล้วจะได้เงินสักเท่าไหร่กัน เออ เอ้ยมาแล้วสิบเก้าแปดเจ็ด หก สี่สามสองหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวขุดอันนี้ก่อน มาพร้อมยังครับตอนนี้เงินผมเจ็ดพันล้านถ้าขุดอันนี้จะได้เท่าไหร่อะให้เดาก่อนเลยเดามาหนึ่งสองสาม หูยสองหมื่นล้าน ขายเลยขายเลย ขายเลยไปซื้อเลย ซื้อที่ขุดเลย ซื้อกระเป๋าด้วย ไม่พอปะ โห มีแต่ของแพงๆทั้งนั้นเลยตอนนี้ตอนนี้ไอ้ที่ขุดเราเป็นทางด้านของระเบิดนะครับ ตุ่มตุ่มอุ้ย เจอกล่อง dark web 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 ได้มาประมาณสี่พันล้านก็ยังไม่โหดเท่ากล่องเมื่อกี้ กล่องเมื่อกี้เดือดจริง
A few moments later.
ใครที่ช่วยเหลือผมผมก็จะตอบแทนเขาแสนเท่าอุ้ย เขาขอ trade มาว่ะ เอาละให้ให้ให้สัตว์เลี้ยงเข้าไป อุ้ยอุ้ย เอาเลยพลังคูณหกล้าน ได้ไหม อุ้ย trade success เอาแล้วเอาแล้ว อุ้ยใครโทรมาวะ เจออะไรที่น่าตื่นเต้นครับโอเคเดี๋ยวเราไปขายกันเลย ที่ขุดอันต่อไปต้องใช้หกหมื่นเก้าพันล้านโอเคเดี๋ยวใช้ไปเลย ซื้อได้แค่ที่ขุดนะครับกระเป๋ายังไม่ไม่ไหวนะครับเงินยังไม่ถึงนะก็ต้อง rebirth สามสิบถึงจะไปได้โอเคไป อุ้ยเจอกล่องนี้พอดีเลย กล่อง dark web สองหมื่นล้าน เรายัง travel ไม่ได้อยู่ดี พลังขุดเราอยู่ที่เก้าล้านสามแสนอุ้ย กล่อง dark web กล่อง dark web ได้มาห้าหมื่นล้าน ตอนนี้เรากด rebirth ไปดีไหม กด rebirth ไปก่อนแล้วกัน เดี๋ยวผม rebirth ให้ครบสามสิบแล้วก็เก็บเงินซื้อของให้ครบสามสิบเออ จะได้ประมาณนั้นแหละ เออ เออ ตอนนี้ผมใกล้มาอยู่ที่จุดลึกสุดแล้วนะครับ เออ คือผมขุดมาลึกขนาดไหนเนี่ย เฮ้ยผมเปลี่ยนชั้นหินแล้วนี่หว่า อ๋อ มันจะบอกไปทีเรื่อยๆ มันไม่ได้บอกหมดว่ามันมีกี่ชั้น มันจะบอกไปเรื่อยๆ โอเค เจอกล่องสองหมื่นล้าน เอาไปก่อนสองหมื่นล้าน เหมือนจะมีหินไฟลาวาขุดไปก่อน อันนี้เป็นกล่อง dark web นะครับ ขุดทีเดียวจอด กล่อง dark web อีกแล้ว กล่อง dark web เถื่อนอะไม่มีกล่อง dark web ที่มันแบบเลือดสามสี่หมื่นล้านเลยเหรอ ผมต้องการแบบนั้นอะไม่ได้ต้องการแบบหกล้านอะไรเงี้ย เออ มันกากเกิน มันอ่อนเกิน ตอนนี้ผมมาอยู่ที่ชั้นภูเขาไฟลาวาแล้วนะครับ ตอนนี้ความลึกผมอยู่กี่บล็อก มันดูได้ไหมอ๋อสามร้อยห้าหกสิบบล็อกนะครับ ตอนนี้ความลึกผมจัดว่าเด็ดจัดว่าดีเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวขุดลงไปเรื่อยๆดูซิว่าจะมีอะไรที่แบบว่าเป็นกล่องแบบโหดๆไหม อันนี้เจอแล้วกล่อง dark web เถื่อนๆ เราก็จะยังไม่สนกล่อง dark web เถื่อนนะครับ ตอนนี้ยังไม่สามารถ rebirth ได้เลยเนี่ย ขายเลย โอเค ตอนนี้เหมือนที่ขุดเราตันแล้วนะครับ เหลือแต่กระเป๋านะครับ กระเป๋าเรา กระเป๋าเราตันแล้วนี่หว่า เหลือเก็บเงินให้ครบ rebirth เจ็ดหมื่นห้าพันล้าน แล้วก็ แล้วก็เก็บเงินนั้นอีก เก็บเงิน เก็บเงิน rebirth อีก เออ ตอนนี้ต้องการเจ็ดหมื่นห้าพันล้านก่อน กระเป๋าเราก็เต็มแล้ว สองร้อยเจ็ดสิบล้านนะครับ กระเป๋าเราตอนนี้ เสียงอะไรวะ ไป ขุดไปเรื่อยๆก่อนนะครับ ตอนนี้ เอิมทำไมมันไม่มีอะไรดีๆมาให้เซอร์ไพรส์ผมเลย โอเคผมเราตอนนี้เราเปลี่ยนชั้นหินแล้วนะครับ มาเป็นชั้นแดงๆนะครับ ผมก็ไม่รู้นะครับว่ามันคือชั้นอะไรนะครับ เฮ้ย กระเป๋าเหมือนใกล้เต็มง่ายเลยตอนนี้ กระเป๋าอยู่ที่ห้าสิบล้านแล้ว เอ้ย เจอกล่อง กล่อง rainbow เฮ้ย ดูดิ กล่องนี้จะได้เท่าไหร่ กล่องนี้จะพลิกชีวิตหรือเปล่า อ๋อ มันเป็นกล่องเพชร ได้มา สี่สิบสาม บี แต่ก็ยัง rebirth ไม่ได้อยู่ดี ใกล้แล้ว ใกล้ใกล้ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว ขุดไปก่อนนะครับ ขุดทุกกล่องนะ ตอนนี้ต้องการเงินอย่างมากนะครับ เออ ต้องการเงินอะยอมรับว่าต้องการเงินเลย ตอนนี้ก็เงินครบเจ็ดหมื่นล้านแล้วทำไมมันยัง rebirth ไม่ได้วะ โอเค rebirth ได้แล้วนะ แล้วมันต้องใช้เงิน travel กี่บาท travel แปดสิบหก บี โหแพงเหมือนกันนะเนี่ย เงิน travel เนี่ย แค่ travel แปดสิบหก บี เลยเหรอลูกพี่ มันจะเกินไปหรือเปล่า ฮะ มันจะเกินไปไหม เกินไปมุ้ย น่ารักเกินปุยมุ้ย อุ้ย เจอกล่อง dark web อันนี้ อันนี้ไม่เถื่อนนะ กล่อง dark web ไม่เถื่อนนะ อันนี้ได้เท่าไหร่ ได้สามหมื่นล้าน โอ้โห อันนี้เถื่อน เจอทั้งเถื่อนกับไม่เถื่อนนะ มาอยู่ด้วยกัน มันอยู่ด้วยกันได้ไงเนี่ย เฮ้ย จะเกินไปหรือเปล่า ตอนนี้เราได้มาครึ่งหนึ่งของเส้นชัยแล้วนะครับ ใกล้ถึงเส้นชัยแล้ว ใกล้จะไปให้สุดนะครับ ฝันให้ไกลแล้วไปให้พ้นนะครับตอนนี้ ขุดไปต่อ
A few moments later.
ไปกับเธอไป travel กันเลย เออ อุ้ย ตอนนี้มาอยู่ที่ Radio Active Island นะครับ โอเคนะครับ ก็ คลิปนี้ก็ขอหยุดไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็เจอกัน อี พี หน้านะครับคนดูสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะ ขอบคุณที่รับชมจนจบนะคะ บ๊ายบายครับ จุ๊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 